โอเคในคลิปนี้เราจะสุ่มผลล่าคนอีกเช่นเคย แต่ผลที่วันนี้ที่เราได้ก็คือเป็นผลของ พ่อของทุกคนนั่นเองก็คือ ผลหนวดขาว ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะครับ เป็นผลของพ่อนั่นเองสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วไปดูกันเลย let's go กล่องสุ่มเผ่า วี สี่ งบ สี่สิบเก้า บาท ได้ไก่ตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เผ่าไซบอกทุกคนคุ้มมาก MOONSHOP ร้านเปิดใหม่ โปรโมชั่นไก่ตันราคาถูก บริการฟาร์มต่างๆในเกม กด game pass กดผลปีศาจ ปลอดภัยเข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลย โอเคเราก็กลับมาอีกครั้งกับ map Roblox นะครับ วันนี้เราก็จะกลับ มาแบบละลันเล่บอกเลยว่าเราจะลงคลิปทุกวันนะครับ แต่เป็นเวลาไหนก็ดูอีกที เอาวันนี้เราก็ทำคอนเทนต์เดิมคอนเทนต์เดียวที่เราตึงๆตึงๆโหดๆโหดๆนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาสุ่มผล ล่าคนอีกเชดสุ่มไปเลยวันนี้หุ้ย มาเรียกว่าได้ผลอะไรวะ ผลนวดขาวอะ เชดเค บอกเลย เห็นผลในตัวผมไหม ว่าผมมีผลมังกร ใครบ้าจะไปกิน จริงปะ ถ้าไม่สุดเท่าผมอะเป็นไง เอาดิ ถ้าไม่สุดเท่าผมมาใครมันจะไปกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก็โดนเปิด ใจเย็นดิดม ใจเย็นดิยังไม่เริ่มเลย ใจเย็นดิครับ เฮ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ อือ อือ อีสวัสดีทุกคนเราขอตั้งค่าก่อน มา เฮ้ยเมื่อกี้มันคือมันทีเผลอนะครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้ตั้งค่าเลยเมื่อกี้เราต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ มา เอาใหม่ดิมาไม่ได้ตึงหรอกมา ไม่ตึงหรอก ไม่ตึงหรอก ไหนวะ อุ้ย อุ้ยอะไรตายเลยทีเดียวอุ้ยโปร ใช่ป่ะทุกคนเมื่อกี้คือเจอโปรเหรอ พอดี มาใหม่ดิมา ไอ้เชี่ยหลายหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว เพิ่มเกิมเพิ่มเกิมเหรอ เฮ้ย ผลที่อะไรวะ นี่ไงโดนเต็ม โดนเต็มโดนเต็มนะครับ ไหนวะ โดนเต็มๆนะครับ ไปไหนอะ ไปไหนอะไอสัตว์ ไหนอะ ไปไหนอะ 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 ไปไหนอะไปไหนอะเจ็บนะอ๋ออ๋อ เฮ้ยโปรย้ายเซิร์ฟว่ะ โอเคตอนนี้เราก็ย้ายเซิร์ฟมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคนที่กำลังสู้กันนะไม่ใช่ดิ คนที่กำลังจะหนีอยู่นะ หนีไปไหนล่ะ หนีไปไหนสัตว์หนีไปไหน ปล่อยมันเลยอะ มึงจะหนีขนาดนี้มาดิมา มาดิมา ไปไหนอะ ไหนไปไหน ไหน ไหนล่ะ เฮ้ยหลุมเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปดูมันลุมดิ ลุมป่ะ ลุมหมอ ตายหนึ่ง มาเลย มาเลยไปแล้ว ไปเลยจ้า โอ้กูตายโดนลุม สองคนนี้มาตีกันบ้างวะวะไปแล้วกลับไปแก้แค้นมันก่อน สองคนนี้แม่งไม่ตีกันเลย มาดีมาดีอะไรวะ อะไรวะ ไหนแล้วไปไหนแล้วอุ้ย อุ้ย เฮ้ยมันจะจ้องเลยเล่นแต่กูเลยเหรอ อุ้ย โดนนะโดนนะ เกือบตายนะเกือบตายนะครับไปไหนล่ะ มีคนวิ่งหนีห่างจุกตูด ไปไหน ไหนล่ะ โอ้โหแม่งหนีอ่ะทุกคน มันไม่ได้ตึงเนาะ จริงปะไม่ได้ตึงไอ้ไก่ วิ่งหนีมาวะ โอ้โหตีไม่เข้าเลย เราไม่ได้เปิดไอ้นี่หรอ ยังไม่ได้เปิด โดนโดน โดนไหน ไปไหนล่ะ เน้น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  หลบ อ๊บ อ๊บ เฮ้ย หลบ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  โอ้โหโดนลุมมึงจะตีกันบ้างไหมนี่วันนี้ เอาจริงป่ะเออ กลับไม่ตีกันเลยมั่ง มาดิมาดิแก้แค้นอีกครั้งสุดท้ายดิ ไอ้พวกหานี่ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่อยู่นี่นี่เอง ไหนอะ อืมเจ็บ โดนโดน เปิดชาร์จไปเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดุ้งนะครับ อะไรแล้ววะ โอ้ย มาดิ มาดิไปไหนอะหนีจังเลย อือหือ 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 ว่าเอาเรื่องอยู่นะคนนี้ อุ้ย เกือบตาย ไหน ตายสักทีอะน้อง สักทีเถอะน้อง โอ้ โอ้โหโอ้โห ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมึงกะฆ่าคนเดียวเลยมั้ง เราก็จะไม่เล่นกับพวกหลุมแล้วนะครับเราก็จบการรีวิวผล สั่นหรือว่าผลของหนวดขาวเป็นเพียงแค่นี้เพราะว่าเราจะเจอแต่พวกหลุมๆเนี้ย เพราะวันนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จไปแล้วเพราะว่าเราฆ่าไปสอง คิวโหได้ค่าหัวมาแบบว่าลืมรามซัมเบ้อยู่นะ แล้วก็ ไม่เพิ่มเลย สองจุดสี่เท่าเดิม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม กับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ